สวัสดีครับ อยู่กับผม Notoshi หรืออาร์มนะครับ ทาง Right Shift ได้เปิดรับสมัคร Membership ทั้ง YouTube แล้วก็ Lightning วันนี้อาร์มจะพามาดูวิธีสมัครด้วย Lightning กัน คิดว่าหลายคนอาจจะมีข้อสงสัยว่าทำยังไงต้องใช้อะไรบ้าง โอเค งั้นเราเริ่มกันเลยดีกว่า เข้ามาที่วิดีโอ YouTube ของทาง Right Shift แล้วก็ดูที่ Description นะครับ ข้างล่างจะเห็นคำว่าสมัครสมาชิกจ่ายด้วย Bitcoin ตรงนี้กดลิงก์นี้ได้เลยครับ พอกดลิงก์เข้ามาแล้วก็จะมาสู่หน้านี้ แล้วเขาจะถามหาข้อมูลว่าต้องการอะไรบ้าง อันแรกคือ user Discord เนาะ เพราะอันนี้เราต้องใช้ add เข้า Discord Right Node ข้อมูลที่ สอง ก็คืออีเมล อันนี้จะส่ง Authent ไปที่อีเมล ถ้าคุณเล่น Nostr ด้วยก็ยิ่งดีครับ ตัวนี้ก็จะขอ Nostr npub มา เราลองมาทำกันดูดีกว่า เปิด Discord ขึ้นมาครับ เปิด Discord ขึ้นมาแล้ว เข้าไปที่รูปฟันเฟืองตรงนี้ครับ ตั้งค่าผู้ใช้เนาะ ก็กดไป เด้งเข้าหน้าบัญชีของเราก็จะอยู่ตรงนี้ครับ บัญชีผู้ใช้ เราก็พิมพ์ใส่ได้เลย อีเมล เราก็ใส่อีเมลของเราได้เลยครับ Nostr npub ก็เข้าไปที่ Client Nostr เนาะที่คุณใช้อยู่ อันนี้ผมสาธิตที่ Nostr กด Copy วาง ใส่ข้อมูลครบเรียบร้อยแล้ว กด Submit พอขึ้นหน้า Zap Partner อย่างนี้แล้วก็ข้างล่างจะเห็นคำว่า Connect Wallet เนาะ กดที่ Connect Wallet ได้เลยครับ มาถึงจุดนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าต้องเชื่อมยังไง จะแนะนำวิธีที่ง่ายที่สุดก็ตัว เอ็น ดับเบิลยู ซี ตัวนี้ก็คือ Nostr Wallet Connect ก็กด Nostr Wallet Connect ปุ๊บ มันก็จะขึ้นให้เราเอาลิงก์ เอ็น ดับเบิลยู ซี มาใส่นะครับ ส่วนตัวลิงก์ตัวเนี้ยเอามาจากไหน Wallet ที่มีบริการให้ใช้งานตรงนี้ก็จะมีอยู่ สาม ตัวที่เป็น Custodial เนาะสำหรับคนที่ไม่ได้รัน Alby Hub หรือมีโหนดของตัวเองให้ใช้ เท่าที่ผมทดลองและทดสอบมาก็จะมี Wallet ที่เปิดกับ Primal เนาะ มี Wallet ที่เปิดกับ Yakihong ตัวหนึ่ง CoinOS io ครับ แต่ในวิดีโอนี้ผมจะสาธิตด้วย Alby Hub ซึ่งผมมี Alby Hub อยู่แล้ว ก็เปิด Alby Hub ขึ้นมาครับ แล้วก็ไปที่ Connection ตัวนี้ Add Connection เราก็ตั้งชื่อเลยครับ Sub แนะนำให้ใส่ Add Budget ไปเนาะ เลือกเป็น Monthly แล้วก็เลือกไม่เกิน หมื่น sat ต่อเดือน หรือว่า Custom ก็ได้ สมมติว่าค่า Subscription จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย sat ต่อเดือน งั้นเราตั้งไว้ที่ สองพัน ต่อเดือน ตั้งเสร็จแล้วกด next ก็จะขึ้นตัวนี้ให้เรา แล้วก็กด copy ตัวนี้ไปใส่ แล้วก็วาง กด connect อ่ะ ขึ้น connect แล้ว โอเค พอเรา connect เสร็จแล้ว แล้วก็กด create recording payment ตัวนี้นะครับ กดไป เสร็จแล้ว ใส่อีเมลเราไปอีกรอบหนึ่ง จากนั้นเรากด pay again now เรียบร้อยแล้วไปแล้ว save แค่นี้ก็ subscription เรียบร้อยแล้วก็จะตัดทุก สามสิบ วัน ให้สังเกต ดี เอ็ม Discord ของคุณนะครับ จะมีลิงก์เข้าร่วม Discord Right Node ของทาง Right Shift กดเข้าร่วมได้เลย เป็นไงบ้างครับ ยากไหม ผมคิดว่าไม่น่ายากจนเกินไปเนาะ คิดว่าหลายคนคงทำได้ แนะนำสำหรับใครที่ไม่มี แอล วี Hub หรือมีโหนดตัวเองก็ต้องใช้ที่เป็น Custodial Wallet ใส่เงินพอที่จะค่า Subscription ก็พอ อย่างน้อยเราควรเติมเดือนละ สองพัน แซท เนาะเพื่อให้พอกับค่า Subscription วันนี้วิดีโอสั้นๆ ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย